มันเมาแล้ววะ
ไปพวกเรา
เฮ้ย
ปล่อยมันเมาเนี่ยตามสบาย
เอ้ยทีไก่เอาเข้ามาตัวไหน
ไปไหน
ไก่ยังไหน
ไม่เห็นเรียก
ไก่จอกแท้ ไก่จอกแท้
เมาแล้วก็กลับบ้าน
ไม่กลับไก่จอกแท้
กลับ
ไก่จอกแท้
เนี่ย โอ้ พี่นุกก็สภาพเดี๋ยวโทรหาไปดีกว่า
โลกผู้ใหญ่สมจิตคือขี้เราเด้อ
Sit down sit down
ว่าเมาคือแท้
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลแหม่มว่าไง
ไปอยู่ไหนหรอ
อยู่ห้องนี่แหละ
เนี่ยพี่นุกเมาหนักเลยเนี่ยไม่มีใครเอากลับมารับพี่นุกได้ไหม
เอ้า ได้เดี๋ยวเราไป
โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปพาพี่แก๊ปกลับบ้านนะ
โอเคเอาแหม่ม
โอเคฝากด้วย
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
โอเค รีบมาเลยนะ
โอเคโอเคเฮ้ย โอ้ยพี่รหัสอะไรจะเมาแอ้เมาแอขนาดนี้พี่ครับ พี่นุก พี่นุกครับ
อะไรนะน้อง
โอ้ยทำไมพี่ไม่ดูแลตัวเองเลยครับพี่ปล่อยให้ตัวเองเมาได้ไงถ้าพี่ไม่ไหวแล้วพี่จะกินลงไปทำไมครับเหล้าเบียร์เนี่ยผมไม่เข้าใจเลย
พี่เครียดไป
พี่ทำไมไม่พักผ่อนแล้วพี่จะฉลองอะไรกันเนี่ย
พี่เครียดไป
ไปพี่เดี๋ยวผมพากลับบ้าน
ป้ามารับพี่เหรอ
ใช่ครับออแหมมให้ผมมารับพี่อะครับ
อืม
ไปไปไปเดี๋ยวผม
พี่ พี่นอนร้านเหล้าได้นะ
อ๋อได้เหรอครับพี่
พี่นอนได้
โอเคครับ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวผมไปส่งครับพี่
ไปส่งไหน
เดี๋ยวผมไปส่งพี่ที่บ้าน
ไปบ้านไปได้ไหม
ไม่ได้ครับพี่ เดี๋ยวผมไปส่งพี่ที่บ้านดีกว่า
ก็บ้านไปห้องไปมันใกล้เนี่ย
พี่เมาแล้ว
เออไป
ไปครับพี่
ไปไป
เดี๋ยว
รองเท้าพี่
พี่
รองเท้า
เดี๋ยวพี่ขโมยถุงเท้าผมมาใส่หรือเปล่าครับ
เออ รองเท้าเยอะด้วย
โอ้ยครับพี่
เออรองเท้าเยอะ
ไปครับพี่เดี๋ยวผมไปส่งพี่อยู่บ้านนะครับ
เออส่งพี่หน่อยส่งพี่หน่อย
โอ้ย
พี่ขอบคุณไปนะ
อ่ะพี่ถึงบ้านแล้ว
ไปไหนไปไหนไหนบ้าน
บ้านอยู่ข้างหลังพี่
โอ้ย สั่งว่าได้แม่มันยังสั่งสิ
ขึ้นไปไหนก่อนครับพี่ โอ้ย
โอ้
ลองหัวสักนะครับพี่
โอ้ย
โอ้ย พี่นุก พี่จะเมาอะไรกันนักกันหนาเนี่ย พี่ทำไมถึงไม่ดูแลตัวเอง ปล่อยให้ตัวเองเมาแบบนี้ได้ยังไง ผมบอกพี่แล้วว่าอย่ากินให้เมาขนาดนี้ตอนที่เราแยกกันน่ะ
โอ้ย ขอบคุณน้องปายนะที่ดูแลพี่ ขอบคุณนะน้อง ไป ถึงพี่จะเมาแต่พี่ก็มีความ พี่มีสติอยู่ ไป
ครับพี่
พี่ชอบไปว่ะ
เฮ้ย พี่นุกบ้าไปแล้วหรือเปล่า พี่เมาแล้ว เดี๋ยวผมกลับดีกว่าครับพี่
ไป